สวัสดีครับ เปิดโลกกับกฤษวันนี้จะพาไปรู้จักกับประเทศอาร์เจนตินา มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐอาร์เจนตินา เป็นประเทศทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ ครอบคลุมพื้นที่ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร นับเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองในทวีปอเมริกาใต้รองจากบราซิล อันดับที่สี่ในทวีปอเมริกา และอันดับที่แปดของโลก อาร์เจนตินาตั้งอยู่ในภูมิภาคกรวยใต้ร่วมกับชิลีทางทิศตะวันตก และยังมีพรมแดนติดต่อกับโบลิเวียและปารากวัยทางทิศเหนือ บราซิลทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อุรุกวัยและมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ทางทิศตะวันออก และช่องแคบเดรกทางทิศใต้ เป็นสหพันธรัฐที่แบ่งออกเป็น ยี่สิบสาม รัฐกับหนึ่งนครปกครองตนเอง ซึ่งก็คือกรุงบัวโนสไอเรส เมืองหลวงของสหพันธ์และเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ นครปกครองตนเองและรัฐต่างๆมีธรรมนูญเป็นของตนเอง แต่อยู่ภายใต้ระบบของสหพันธ์ อาร์เจนตินายังอ้างอำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ส่วนหนึ่งของทวีปแอนตาร์กติกา หมู่เกาะฟอล์กแลนด์ และเกาะเซาท์จอร์เจีย และหมู่เกาะเซาท์แซนด์วิชอีกด้วย หลักฐานการปรากฏของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในอาร์เจนตินามีอายุย้อนไปได้ถึงยุคหินเก่า จักรวรรดิอินคาขยายอำนาจมาถึงภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศในสมัยก่อนโคลัมบัส ประเทศนี้มีรากฐานมาจากการยึดครองดินแดนเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิสเปนในคริสตศตวรรษที่ สิบหก ต่อมาอาร์เจนตินาปรากฏขึ้นเป็นรัฐสืบสิทธิ์ของเขตอุปราชแห่งริโอเดลาปลาตา ซึ่งเป็นเขตอุปราชโพ้นทะเลของสเปนที่ก่อตั้งขึ้นในคศหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก การประกาศและการต่อสู้เพื่อเอกราช คศหนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ตามมาด้วยสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมาจนถึงคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ซึ่งลงเอยด้วยการปฏิรูปโครงสร้างประเทศเป็นสหพันธรัฐ จากนั้นประเทศก็ค่อนข้างสงบและมีเสถียรภาพ โดยชาวยุโรปส่วนใหญ่เป็นชาวอิตาลีและชาวสเปนได้อพยพย้ายถิ่นเข้ามาหลายระลอก และเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าทางวัฒนธรรมและประชากรไปอย่างสิ้นเชิง ประชากรอาร์เจนตินากว่าร้อยละหกสิบมีบรรพชนทั้งหมดหรือบางส่วนเป็นชาวอิตาลีและวัฒนธรรมอาร์เจนตินาเกี่ยวโยงกับวัฒนธรรมอิตาลีอย่างมีนัยสำคัญ ความเจริญรุ่งเรืองที่เพิ่มขึ้นอย่างแทบไม่มีใครเทียบได้ทำให้อาร์เจนตินากลายเป็นประเทศที่มั่งคั่งที่สุดเป็นอันดับที่เจ็ดของโลก เมื่อถึงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ในคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก จี ดี พี ต่อหัวของอาร์เจนตินาแซงหน้า จี ดี พี ต่อหัวของสหรัฐ และอยู่ใน สิบ อันดับแรกอย่างสม่ำเสมอก่อนถึงคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เป็นอย่างน้อย แต่หลังเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในคริสตทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ อาร์เจนตินาก็เข้าสู่ภาวะไร้เสถียรภาพทางการเมืองและความเสื่อมถอยทางเศรษฐกิจที่ผลักประเทศเข้าสู่ภาวะล้าหลัง แม้จะยังคงอยู่ในกลุ่ม สิบห้า ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดเป็นเวลาหลายทศวรรษก็ตาม หลังจากที่ประธานาธิบดีฆวนเปรอน ถึงแก่อสัญกรรมในคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อิซาเบล มาร์ติเนส เดเปรอน ภริยาและรองประธานาธิบดีของเขาก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดี ก่อนจะถูกโค่นล้มในคศหนึ่งพั เก้าร้อยเจ็ดสิบหก คณะทหารผู้ยึดอำนาจการปกครองซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐได้ไล่ล่าและสังหารนักวิจารณ์การเมือง นักเคลื่อนไหวและฝ่ายซ้ายนับพันคนในสงครามสกปรก ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการก่อการร้ายโดยรัฐและการก่อความไม่สงบที่ดำเนินไปจนกระทั่งราอูล อัลฟอนซิน ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม อาร์เจนตินาเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่ติดอันดับสูงมากในดัชนีการพัฒนามนุษย์ ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับที่สองในลาตินอเมริการองจากชิลี เป็นประเทศอำนาจนำภูมิภาคและยังคงรักษาสถานะเก่าแก่ในฐานะประเทศอำนาจปานกลางในกิจการระหว่างประเทศ เป็นประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่สองในอเมริกาใต้ เศรษฐกิจทางด้านเกษตรกรรม เนื่องจากภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบปัมปัสที่เหมาะสมสำหรับทำเกษตรกรรม ทำให้อาร์เจนตินาเป็นประเทศผู้ผลิตสินค้าเกษตรรายใหญ่ของโลก พืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของอาร์เจนตินาคือถั่วเหลือง ซึ่งอาร์เจนตินาเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่อันดับที่สามของโลก นอกจากนี้ยังมีเมล็ดทานตะวัน ข้าวโพด ข้าวสาลี ข้าวไรซ์ นอกจากนี้ยังมีการทำปศุสัตว์ เนื่องจากมีภูมิประเทศและอากาศที่เหมาะสม สัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่วัวและแกะเลี้ยงมากในเกาะเทเอราเดลฟูเอโก ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นในฤดูหนาวและมีอากาศเย็นสบายในฤดูร้อน ระบบการศึกษาของอาร์เจนตินาจัดได้ว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดระบบหนึ่งในลาตินอเมริกา หลังจากได้รับเอกราช อาร์เจนตินาได้มีการสร้างระบบการศึกษาแห่งชาติขึ้นมาให้ทัดเทียมกับชาติอื่น ในปัจจุบันมีอัตราการรู้หนังสือร้อยละเก้าสิบเจ็ด และผู้ใหญ่อายุเกิน ยี่สิบ ปี สามในแปดคนจบการศึกษาระดับมัธยมปลายหรือสูงกว่า ประชากรศาสตร์ เชื้อชาติ การประมาณจำนวนประชากรอย่างเป็นทางการมีประชากรราว สี่สิบล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน จัดเป็นอันดับที่สามในอเมริกาใต้และอันดับที่สามสิบสามของโลก โดยมีความหนาแน่นของประชากร สิบห้า คนต่อตารางกิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่าความหนาแน่นเฉลี่ยของโลกที่ ห้าสิบ คนต่อตารางกิโลเมตรเป็นอย่างมาก ศาสนารัฐธรรมนูญอาร์เจนตินารับประกันเสรีภาพทางศาสนา ถึงแม้จะไม่มีระบุศาสนาประจำชาติไว้ แต่ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกก็ได้รับสิทธิพิเศษ วัฒนธรรมของอาร์เจนตินาได้รับอิทธิพลเป็นอย่างมากจากวัฒนธรรมยุโรป กรุงบัวโนสไอเรสเป็นทั้งเมืองหลวงแห่งชาติและเมืองหลวงทางวัฒนธรรม และมีลักษณะเด่นอยู่ตรงที่มีผู้สืบเชื้อสายจากชาวยุโรปเป็นจำนวนมาก และมีการเลียนแบบสถาปัตยกรรมยุโรป ส่วนอิทธิพลทางวัฒนธรรมอีกแง่หนึ่งมาจากกลุ่มโคบานเกาโช และวิถีชีวิตของโคบานในชนบทและวิถีชีวิตแบบพึ่งพาตนเอง นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรมจากชาวอเมริกันพื้นเมือง เช่นการดื่มชาเยบามาเต ได้รับการซึมซับเข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมทั่วไปของอาร์เจนตินา